สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่กำลังดูอยู่ทางบ้านทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันที่โรงเรียนหลายวันเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเอง จากวันนั้นเราก็ไม่ได้เจอกันเลย ก็จะเป็นการเรียนรู้ที่บ้านใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ เวลาเด็กๆออกไปข้างนอก เด็กๆก็อย่าลืมสวมแมสให้เรียบร้อย ล้างมือบ่อยๆนะคะ เวลารับประทานอาหาร กินร้อนช้อนกลางก็ยังใช้ได้อยู่นะคะเด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง อย่าไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าวันนี้คุณ Krunamfon มาทำอะไรเอ่ย เอ๊ะเอ๊ะมาทำอะไรนะ อ่ะ ใบให้ก็ได้ วันนี้นะคะคุณ Krunamfon จะมา ให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนรู้ แต่ก่อนที่เด็กๆนะคะจะไป รับความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนรู้ของคุณ Krunamfon นั้น ก่อนอื่นเลยเราไปพบกับคุณครูประจำชั้น ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ทุกท่านพร้อมกันเลยนะคะ ไปดูพร้อมกันกับคุณ Krunamfon เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูบุญญานุชศรีสุเทพ ชั้นอนุบาลปีที่สองทับหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูบ๋อม ศิลปภาวิสิทธิ์ ชั้นอนุบาลสองทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูเยา เยาวรัตน์สิงหาราโท ชั้นอนุบาลสองทับสามค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณ Krunamfon รุ่งนภาบานเย็น ชั้นอนุบาลสองทับสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูยุ ยุวดีกองโฮมอนุบาลสองทับห้านะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูแอด วิมลพันธ์บุญพงศ์อนุบาลสองทับหกค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้พบกับคุณครูประจำชั้นของเด็กๆแล้ว เด็กๆยังจำครูประจำชั้นของตัวเองได้อยู่ไหมคะ คิดถึงคุณครูประจำชั้นของตัวเองไหมคะ คุณครูคิดถึงเด็กๆนะคะ หลังจากนี้นะคะเด็กๆคะเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาเด็กพร้อมหรือยังคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาในกิจกรรมการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้กับคุณ Krunamfon พร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราเรียนหน่วยฝนจ๋านะคะ ซึ่งช่วงเดือนนี้นะคะจะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปดูว่าคุณ Krunamfon จะมาสอนอะไร ก่อนอื่นเลยเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูฝนกันก่อนเลยนะคะเด็กๆ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะ ฤดูฝนนะคะเป็นช่วงที่มีปริมาณฝนนะคะโดยเฉลี่ยตลอดทั้งเดือนหรือว่ามากกว่าหนึ่งเดือนนะคะมากกว่าหนึ่งเดือนขึ้นไปและมีปริมาณฝนโดยรวมสูงสุดของปี โดยส่วนใหญ่นะคะจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนตุลาคมนั่นเองเลยนะคะฤดูฝนนะคะยังทำให้ต้นไม้อาจเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ช่วยขจัดสิ่งสกปรกและฝุ่นละอองอาภายในอากาศอีกด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆคะฝนนะคะเกิดจากการควบแน่นของก๊าซนะคะซึ่งกลายเป็นของเหลวนะคะที่ตกลงมาบนฟ้า ซึ่งเรานะคะจะเรียกของเหลวนั้นว่า ฝนนั่นเองนะคะซึ่งฤดูฝนนะคะมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตในโลกเป็นอย่างมากนะคะอย่างเช่นที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือเกษตรกรใช่ไหมคะจะใช้ จะใช้น้ำฝนหรือว่าน้ำนะคะในการทำการเกษตรเนาะในการปลูกข้าวที่เด็กๆเห็นใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเรามาดูห้าข้อควรระวังยามหน้าฝนนะคะมาดูว่าแต่ละข้อจะมีอะไรบ้างนะคะจะมีอะไรที่สำคัญกับเด็กๆหรือเปล่าไปดูพร้อมกันเลยค่ะหนึ่งนะคะเด็กๆคะระวังเด็กๆจะไม่สบายเมื่ออากาศเย็นลงนะคะจะมีความชื้นสูงโรคแพร่ระบาดได้ง่ายเลยนะคะเช่นโรคไข้หวัดค่ะควรป้องกันตนเองนะคะเด็กๆคะหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ผู้ป่วยที่เป็น ไข้หวัดนะคะแล้วก็โรคอะไรคะเด็กๆที่กำลัง ระบาดในช่วงนี้เลยนั่นก็คือโรคอะไรคะใช่แล้วค่ะเด็กๆคะโรคโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ที่เด็กๆรู้จักนะคะเด็กๆนะคะต้องดูแลตนเองให้ดีนะคะก่อนออกจากบ้านเด็กก็จะสวมแมสให้เรียบร้อยล้างมือเป็นประจำนะคะกินร้อนช้อนกลางก็ยังใช้ได้อยู่นะคะเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ สองนะคะเด็กๆคะระวังถนนลื่นค่ะเมื่อฝนตกนะคะถนนก็จะลื่นควรระมัดระวังนะคะใน เวลาเราเราจะไม่ไม่พูดกันเวลาขับรถเนาะเพราะว่าเด็กๆก็ขับรถไม่ได้อยู่แล้วนะคะเด็กๆก็เวลาเด็กๆเดินระวังเด็กๆจะลื่นนะคะเพื่อเป็นการป้องกันการสูญเสียนะคะแล้วก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุกับเด็กๆด้วยค่ะ สามนะคะเด็กๆคะ สำคัญมากๆเลยเวลาที่ฝนตกหรือว่าเวลาที่มือเด็กๆหรือว่าตัวของเด็กๆนะคะเปียกระวังนะคะอย่าไปอยู่ใกล้ปลั๊กไฟนะคะระวังไฟจะดูดหรือว่าไฟจะช็อตเอานะคะ เด็กๆควรป้องกันการเกิดไฟดูดไว้นะคะเด็กๆคะอย่าอยู่ใกล้ไฟนะคะ ห้ามเปิดไฟหรือว่าจับปลั๊กไฟนะคะหรือว่าวัตถุใดที่ทำให้เกิด กระแสไฟฟ้านะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะเด็กๆคะสี่นะคะเด็กๆระวังสัตว์ที่มีพิษค่ะ เด็กๆนะคะ ควรระวังอย่างยิ่งเลยโดยโดยเฉพาะที่เราสังเกตเห็นง่ายๆเลยก็จะมีงู กิ้งกือ ตะขาบแมงป่องนะคะเด็กๆคะสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษพวกนี้นะคะ จะออกหากิน ซะส่วนใหญ่ในช่วงหน้าฝนหรือช่วงฤดูฝนนะคะ เด็กๆควรหลีกเลี่ยงการเดินไปในที่ที่รกหรือว่าในที่ที่มีหญ้าขึ้นเยอะๆนะคะ ควรใส่กางเกงขายาว รองเท้าหุ้มข้อ และควรมีไว้ มีไม้นะคะ ไว้ตีนำทาง เวลาที่เด็กๆเดินไปมีความจำเป็นที่ต้องไปในที่ที่นั้นนะคะ ห้านะคะเด็กๆคะอันนี้อาจจะไม่เกิดกับเด็กๆนะคะ แต่ว่าอาจจะ แต่ว่าให้เด็กๆรู้ไว้เนาะ ว่าเวลาฝนตกนะคะ เด็กๆระวังระวังจะโดนฟ้าผ่านะคะ การป้องกันการถูกฟ้าผ่าก็คือไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ เด็กๆหาที่หลบนะคะ เช่นอยู่ในตัวอาคารหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถืออ่าที่สำคัญเลยเด็กๆคนไหนที่ชอบเล่นเกมนะคะ หรือว่าเล่นโทรศัพท์มือถือในเวลาที่ฝนตกหรือว่าฟ้าร้องเด็กๆระวังไว้ดีๆนะคะลูก เด็กๆควร รู้ข้อนี้ไว้นะคะ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ฤดูฝนเกี่ยวกับคุณครูกับคุณครูน้ำฝนไปแล้ว เด็กๆสามารถนำข้อควรระวังหรือการประพฤติตัวในช่วงฤดูฝนว่าเด็กๆจะต้องทำตัวยังไงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เข้าใจในเนื้อหาที่คุณ Krunamfon สอน สามารถไปย้อนดูคลิปของคุณ Krunamfon ได้ข้างบนนี้เลยนะคะ เด็กๆคะไว้พบกับคุณ Krunamfon ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้คุณ Krunamfon ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย